เอาแล้วผมก็กราบสวัสดีผมก็วันนี้ครับผมก็จะมาทำคลิปการแข่งขันนะครับ การกด Block It ด้วยนิ้วเดียวนะฮะผมขอพูดเลยนะครับว่า
ใช่ครับ
ถ้าใครใช้หลายนิ้วเนี่ย2นิ้ว3นิ้ว4นิ้ว5นิ้วเนี่ยหรือประมาณสัก10นิ้วเนี่ยก็ผมขอพูดเลยว่าผมจะปรับฟาวเลยนะเพราะว่ามันขี้โกงนะฮะผมก็เลยให้ทุกคน ใช้แค่นิ้วเดียวเท่านั้นนะฮะก็ใครที่ชนะเนี่ยก็จะได้รับรางวัลแล้วก็คือหมีนะฮะนี้ผมนะผมพูดเลยว่าทุกคนต้องชอบอย่างแน่นอนนะฮะผมพูดเลยว่ามันน่ารักนะฮะส่วนคนที่แพ้เนี่ยก็จะต้องโดนคนที่ชนะเนี่ย
เอามี
2คนเนี่ยจะต้องโดน ตีตูดนะฮะคนละ1 ทีนะฮะนะตีตูดขี้แตกเลยนะฮะก็โอเคผมนะผมขอพูดเลยว่ากติกาเนี่ยก็จะเป็นแบบนะถ้าสมมุติว่าคนแบบผมเนี่ยได้ตั้งเวลานะครับประมาณสัก10วินะฮะก็คือถ้าใครเนี่ยกด
ขี้แตก จะพูดได้ที่แตก ตัดตี
เจ้า Block It เนี่ยเยอะสุดเนี่ยก็ผมขอ
สองอันนึง
ไม่ใช่ฟังพี่ก่อนใครกด Block It เนี่ยเยอะที่สุดเนี่ย2คนเนี่ยก็ชนะไปเลยผมนะส่วนอีกคนหนึ่งก็แพ้นะฮะแต่ก็เกมก็จะไม่จบเพียงเท่านี้นะฮะผมขอพูดเลยว่าไอ้คนที่ชนะ2คนเนี่ยก็ต้องมาต่อสู้กันนะฮะไม่ใช่ดิก็ต้องมากด Block It เหมือนเดิมนะฮะก็คือจะตั้งเวลาสักประมาณ15วินะฮะ แต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งเนี่ยแพ้นะฮะผมขอพูดเลยว่าไอ้คนที่แพ้เนี่ยก็ต้องมาสู้กับคนที่แพ้ตั้งแต่ตอนแรกนะฮะและไอ้สองคนที่แพ้เนี่ยก็ต้องมาแบบนะก็มากดเอนะ Block It ใช่ไหมล่ะนั่นแหละครับและสมมติว่าอีกคนนึงเนี่ยดีน่าเนี่ยแพ้ผมนะและอีกคนนึงเนี่ยที่แพ้เนี่ยกลับกลายเป็นชนะเนี่ยดีน่าเนี่ยก็ต้องโดนตีตูดนะครับ1ทีครับ1ทีแล้วก็1ทีนะฮะครับก็โอเคผม ไปดูกันครับผมทุกคนภายใน10วินะดูซิว่าจะมีคนกดเยอะสักแค่ไหนและจะมีคนกดน้อยสักแค่ไหน3 2 1เอาไป โอเค หยุด ฮันแน่ฮันแน่อย่าเพิ่งกดนะทุกคนหยุดนะ ใครโกงออกนะ โอเคผู้ชมนะ ให้ผู้ชม อันนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 20เอ้ย24ผมนะของมาวินนะผมนะแหม ดู25ดูว่า25นะฮะต่อไปครับก็เป็นขอ
เนี่ย ดีมาก
งดีน่านะฮะก็ โอเค
นะก็คนมันแน่นะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 36นะครับของมาวิน24นะฮะแล้วมาดูของไททันกันบ้างนะฮะฮะ 1 2 3 4 5 6 7เดี๋ยวอันนี้กดไม่ลงนะผมนะผมพูดเลยว่าผมจะไม่นับนะฮะอันนี้เห็นไหมทุกคนเห็นไหมกดไม่ลงครับผมนะผมไม่นับนะเอาใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42หูย ผมพูดเลยนะครับว่าไททันเนี่ยเยอะสุดนะฮะแล้วของนี้นะก็เป็นอันดับ2นะครับแล้วของมาวินก็เป็นอันดับ3ผมนะมาวินก็ต้องออกไปจากการแข่งขันนะฮะแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่นะฮะ กับคนที่แพ้ครับในรอบที่2นะโอเคทุกคน ผมพูดเลยนะว่าผมจะตั้งประมาณสัก15วินะก็3 2 1โอ้ไอ้บ้าจอดับโอเค ไป15วินะท่านผู้ชมนะ15วิ เอาแล้วเอาแล้ว มา5วิสุดท้าย หยุด โหไททันทำจนหมดเลยนะฮะโอ้โหผมพูดเลยว่าสุดๆนะฮะของไททันนะฮะทำหมดเลยนะครับโอเคต่อไปก็เป็นของดีน่านะฮะ โอ้โห เอ้าดีน่าก็ทำหมดเช่นเดียวกันเหรอ
ไม่หมด สองอัน
<laughs> เอ้าไอ้ว่าอีกอันนึงกดไม่ลงส่วนอีกอันนึงก็ยังไม่กดโอ้โหดีน่าแพ้ไททันไปครับผมดีน่าต้องไปแข่งกับมาวินนะฮะสองคนนี้
แกเสียใจ แกเสียต้น
นะครับว่าคนนี้เนี่ยถ้าใครแพ้เนี่ยผมพูดเลยว่าจะต้องโดนถูกทำโทษนะฮะและคนที่ชนะเนี่ยคนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็ชนะไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่มีโอกาสที่ต้องกลับมาเล่นนะฮะก็คุณก็ได้รับของรางวัลไปเลยนะฮะเนี่ยผมหมีนะฮะนี่ของคนผู้ชนะนะฮะนี่ โอเคผมขอพูดเลยครับว่าผมเนี่ยลืมพูดนะฮะว่าไอคนที่แพ้เนี่ยสองคนเนี่ยก็คือมันเนี่ยจะต้องใช้เวลาสักประมาณสัก5วินะผมพูดเลยว่าผมจะให้ทุกคนเล่นได้แค่ Block It นะฮะแค่อย่างเดียวนะครับแค่อันเดียวนะฮะก็ผมพูดเลยว่าใครชนะเนี่ยผมพูดเลยว่าก็รอดไปนะฮะส่วนคนที่แพ้ก็ ก็โดนถูกทำโทษนะฮะการโดนตีตูดนะฮะ1ทีนะครับผมคนละ2คนครับไอ้2คนตีละทีเดียวนะฮะก็นะครับส่วนผู้ชนะเนี่ยคนที่2เนี่ยผมขอพูดเลยว่าคุณจะไม่ได้รับรางวัลนะฮะแต่แค่คุณจะไม่โดนถูกทำโทษนะฮะก็โอเคผม3 2 1ไป จบ ฮันแน่
มัน
ฮันแน่ เดี๋ยวจะมารู้กันเลยนะครับมาวิน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17โอเคมาวินได้17นะฮะ ส่วนนีน่าครับก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17เอ้า เสมอกันนะฮะ แม่ เสมอกันเฉย ก็ ผมเนี่ยก็ขอพูดเลยนะฮะว่าถ้าเสมอกันเนี่ยงั้นก็ ไม่ใช่แข่งกันใหม่ เป่ายิงชุบเลยดีกว่าผมก็ขอพูดเลยครับว่าทุกคนเนี่ยสองคนเนี่ยจะต้องเป่ายิงชุบกันนะครับ5เป้านะฮะใครชนะเนี่ย5เป้าเนี่ยผมขอพูดเลยว่าโชคดีนะฮะส่วนคนที่แพ้ก็โชคร้ายนะฮะก็มาผมเริ่มเป่าชุบกันได้เลย
หนึ่ง
แน่
สอง สาม
นี่
สี่
ดีน่ายังได้0เลยอ่ะ
เร็ว
เอ๊ะเรียบร้
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่าเมื่อไม่
อย ดีน่าแพ้นะฮะ โอเคผมก็เดี๋ยวจะมาเริ่มตีตูดกันเลยนะฮะนะผมพูดเลยว่าจะตีตูดแรงหรือตีตูดเบาก็เรื่องของพวกคุณนะฮะผมพูดเลยว่าจะต้องตีตูดได้แค่ทีเดียวเท่านั้นนะฮะโอเคดีนะหันตูดซะ จะใครตีตูดก่อนใครตีตูดก่อนฟังก่อนตีตั้นใช่ไหม โอเคไปดีน่าไป
โอ้นะเว้ย
ดีน่าอย่าจับดีอย่าจับ
ไม่เจ็บเลย
มาวินเอาเลย
เจ็บไปเลย
มาวินดีน่า
มือออก
ดีน่า เอาเฮ้ยเอาใจเย็นเอาเฮ้ย
จับหัวดีครับ
เอา
หยุด
อะไรเนี่ย
หยุดหยุด
อะไรวะ
หยุด
อะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน ก็นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอไปหยุดผู้หญิงกับผู้ชายก่อนนะครับที่ทะเลาะกันอยู่นะก็
อย่าพอแล้ว
บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ